ที่เป็นดราม่าในขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องมิสยูนิเวิร์สนะ แต่ว่าเป็นเรื่องคำว่าขี้ข้า
อืม
ที่เศรษฐาทวีสินไปพูดกับนักเรียนไทย
อืม
ในสหรัฐอเมริกา ว่าจะประสบความสำเร็จต้องผ่านการเป็นขี้ข้าเป็นจุดสตาร์ท นะครับสรุปความอย่างนั้น แต่ว่าเมื่อมาถึงประเทศไทยก็มากล่าวคำขอโทษ บอกว่าตัวเองเป็นคนตรงไปตรงมา และก็ที่ได้ใช้คำว่าขี้ข้าเนี่ยต้องขอโทษ ผมบอกไปยังนายกรัฐมนตรีว่าคุณไม่ต้องขอโทษ เรื่องคำว่าขี้ข้าเนี่ย
อืม
เพราะว่าคำว่าขี้ข้าเนี่ยมันอยู่ในทุกแวดวง
อืม
ทุกสังคม ว่า บางคนดูเสมือนหนึ่งว่า เป็นผู้นำสูงสุด
มีตำแหน่ง
มีตำแหน่ง
มียศถาบรรดาศักดิ์
มียศถาบรรดาศักดิ์
มีเงินมีทอง
แต่ว่าก็เป็นขี้ข้าเหมือนกัน
<laughs>
ขี้ข้าเนี่ยมันมีความหลากหลาย ทุกระดับนะครับปัญหาว่า อยู่ตรงไหนแล้วรับคำสั่งเนี่ย
อืม
และเป็นคำสั่งที่ปฏิเสธไม่ได้
อืม
ล้วนแต่เป็นขี้ข้าทั้งสิ้น บางคน บอกว่าเนี่ยนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จต้องผ่านการเป็นขี้ข้าก่อน บางคนประสบความสำเร็จแล้วก็ยังเป็นขี้ข้าอยู่
ใช่ใช่
ก็ถมเท
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นคำที่ตรงไปตรงมานะครับคุณเศรษฐาทวีสิน ไม่ต้องไปขอโทษนะครับคำนี้ ให้คำว่าขี้ข้าเนี่ยมันประดับไว้ในสังคมไทย
อืม
นะครับแล้วก็พยายามส่องกระจกดูกันเหมือนกันว่า
อืม
ยังเป็นขี้ข้าหรือเปล่า นะครับก็คือว่าหมายถึงว่าทุกคน
นี่หมายว่าคนทั่วไปส่องกระจกดูก็รู้เลย
ครับ
ส่องกระจกปั๊บรู้เลยว่าขี้ข้าหรือไม่ขี้ข้า
ถูกต้อง
<laughs>
ก็คือหมายความว่าไม่ใช่แค่จุดสตาร์ท
เออเออ
จุดสำเร็จก็ยังเป็นขี้ข้าได้
อ๋อ
ขี้ข้าประดับไว้ในโลกา
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าที่เขาพูดว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา
อืมอืม
เราก็บอกว่าเมื่อตรงไปตรงมาเนี่ย คำไทยคำนี้เนี่ย นะครับมันเป็นคำการันตี
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการเมืองการปกครองกับคำว่าขี้ข้า ปัจจุบันนี้ก็ พอพูดแล้วมันมองเห็นภาพ
เออ
นะครับว่าจุดสตาร์ทกับจุดความสำเร็จก็บางคนก็หนีคำว่าขี้ข้าไปไม่พ้น นะครับให้มันอยู่เอาไว้ ประเด็นต่อมาที่เจ้าสัวได้ออกมาพูดสนับสนุนเรื่องเงินดิจิตอล คือก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณเศรษฐา จะเดินทางไป ประชุมเอเปกที่สหรัฐเนี่ย ก็ที่เรียกอธิบดี DSI มาเช็งเรื่องหมูเถื่อนเนี่ย ตัวเลขเนี่ยนะครับการขาดทุนของ นะครับของ เจ้าใหญ่นะครับที่ มีกลไกเรื่องตลาดหมูที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ขาดทุนประมาณ 1,800 ล้าน ในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อรัฐบาลนายกรัฐมนตรีส่งเสียงดัง ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับเรื่องหมูเถื่อนยังไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว แต่ว่าที่เราพูดกันไว้เมื่อวันก่อนก็คือว่า ทำอย่างไรที่ให้ต้นทุนการผลิตเนี่ย มันถูกเหมือนกับประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศบราซิล
ใช่
หรือประเทศอื่นๆนะครับที่ถูกนะครับลำเลียงข้าวเป็นหมูเถื่อนในประเทศไทยเนี่ยทั้งที่ต้นทุนขนส่งมโหฬารต้นทุนห้องเย็นมโหฬาร แต่ยังได้กำไรเป็นหมื่นล้าน นี่ตัวเลขตามความที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในประเทศไทยซึ่งประเทศเราเนี่ย นะครับ มันไม่ควรที่จะมีต้นทุน ที่มากกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือประเทศบราซิลหรือประเทศอื่นใดในอเมริกาใต้ ทำไมไม่คิดในมุมนี้บ้าง เพราะว่าความจริงเนี่ยนะครับถ้าขายราคานี้ ถ้าต้นทุนมันถูกลงนะครับ ผู้เลี้ยงเนี่ยก็จะได้กำไรมากขึ้น
ใช่
ลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น เราได้พูดในวันนั้นหมายความว่า เอากรณีหมูเถื่อนเนี่ยนะครับมาเรื่องมาบูรณาการปัญหาการเลี้ยงหมูในประเทศไทยเรื่องความเป็นธรรม ระหว่างผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับกับผู้ที่ครองกิจการเนี่ย นะครับซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ ตามความที่ปรากฏ เมื่อคุณเศรษฐากลับมายังประเทศไทย ก็ได้รับคำชื่นชม นะครับโดยเฉพาะการสนับสนุนเรื่องเงินดิจิตอล ถามว่าร้านสะดวกซื้อทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าระดับการควบรวมใหญ่
ใช่ใช่
นะครับหรือว่าทุกปั๊มน้ำมันหรือว่าที่ไม่ใช่เป็นปั๊มน้ำมันเนี่ย ใครเป็นเจ้าของนะ ใครจะได้ผลประโยชน์จากโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับในเรื่องสินค้าก่อน เพราะนี่นะครับเจ้าใหญ่ที่สุดก็เห็นตัว นะครับและร้านสะดวกซื้อ นะครับจะเป็นระดับเล็กหรือระดับใหญ่ก็เจ้าเดียวกันทั้งนั้น ทั้งผู้ผลิตนะครับทั้งผู้ขาย นะครับก็เป็นตัวเลขกำไรมโหฬารที่
สัดส่วนในตลาดสูงมากนะ
สูงสูงมาก
และคุมพื้นที่หมดอ่ะ
และก็เป็นผลประโยชน์ที่ใหญ่โต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การพูดอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็ควรจะสนับสนุนเหมือนกันนะ
อืม
เพราะเห็นว่าทั้งต้นทางและปลายทางเนี่ย
ใช่
นะครับต้นทางคือการผลิตนะ นี่รอบหนึ่งแล้ว สองก็คือการขาย ผ่านเงินดิจิตอลเนี่ย กำไรตั้งแต่ต้นกำไรตั้งแต่ปลายและเงินไหลเข้าไปนี่ แต่ว่า ประเทศอะไรจะอยู่ยังไง ผมฟังดูเนี่ยนะครับใน เรื่อง กฤษฎีกาว่าดูเสมือนหนึ่งว่าสัปดาห์หน้านี่ฟังรองเลขาธิการนายกให้ข่าวว่า จะวินิจฉัยกันออกมา แต่อย่างไรก็ตามนั้นนี่ประเทศนี้เราจะประมาทอะไรไม่ได้นะ คือถ้ามันสมคบกันเป็นวงกลมเนี่ย ผลประโยชน์มันแจกจ่ายได้ ไม่ว่าอนาล็อกยันดิจิตอล จนกระทั่งผลประโยชน์ทางการเมืองเนี่ย อะไรมันก็คิดแผลงๆกันได้ แต่ว่าถ้าประเทศนี้มันยังพอจะมีหลักกันอยู่บ้างเนี่ย นะครับมาตรา 53เนี่ยยังไงเนี่ยนะครับวินัยการเงินการคลังเนี่ยอย่างไรนะครับมันก็ต้องผิด
อืม
คือเขียนให้ตายอย่างไร นะครับจำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องวิกฤตนะครับแล้วก็ทำงบประมาณรายจ่ายไม่ทัน เพราะว่า นะครับ ถ้ากฤษฎีกาออกมาในทิศหน้าตามข่าวที่ปรากฏ ก็งบประมาณยังไม่ได้ทำไม่ทันได้ไง
อืม
เอาตั้งแต่ว่าทำงบประมาณไม่ทัน จำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องวิกฤต ไม่เข้าคุณสมบัติแม้แต่เพียงข้อเดียว ผมก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ตาม นะครับต่อให้ประสานผลประโยชน์กันให้เต็ม
อืม
แต่ว่ามันหนีข้อกฎหมายกันไปไม่ได้ ผมยังเชื่อว่าอย่างไรก็ไม่ได้ทำไม่ว่าจะหลุดในขั้นตอนไหน
อืม
นะครับไม่ว่าขั้นตอนกฤษฎีกา ขั้นตอนมติคณะรัฐมนตรี ขั้นตอนสส
อืม
สว นะครับศาลรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะต้องไต่จากปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือแม้กระทั่งสตง.ก็ตาม หลากหลาย เพราะว่านี่นะครับมันเริ่มเห็นคนได้
อืม
ประชาชนมันเพียงแค่ทางผ่าน
ใช่
และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องแลกกับการเป็นดอกเบี้ยจะจ่ายกี่ตังค์ นะครับไม่ว่าจะไปโชว์ฟอร์มหักต้นหักดอกเนี่ย แต่ว่าท้ายที่สุดมันคือดอกเบี้ย
ใช่
มันคือเงินกู้มันคือภาระของประเทศ และมีคนที่ได้ประโยชน์ ประชาชนอาจจะได้ผลประโยชน์จากร้านสะดวกซื้อ
อืม
ก็เท่านั้น
โอ้แต่ ถ้ากู้นี่นะพี่ตู่พี่โอถ้ากู้ในประเทศนี่นะ กู้ในประเทศ500,000 ล้านนี่ต้องบอกว่าธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยจะไม่ให้เอกชนกู้แล้วนะ เพราะมันเต็มแล้ว500,000 ล้านนี่ก็สูงมากแล้วพวก SME จะไม่ได้กู้เลยเพราะว่ากู้พวกเนี้ยปัจจุบันนี่มันเยอะแล้วแล้วมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าให้รัฐกู้500,000
ครับ
ล้านทีเดียวนี่ความเสี่ยงไม่มี
เขาก็ต้องให้รัฐกู้
เออนี่กระทบวงจรกระทบ
นะครับประชาชนนี่กู้ยากอยู่แล้ว
อืม
ฝากง่ายแต่กู้ยาก ยิ่งถ้าชาวบ้านเนี่ยนะครับ รับแต่ฝาก
เออ
กู้นี่ยากมากที่สุด นะครับแล้วก็การอนุมัติก็เต็มไปด้วยความยากลำบากปัจจุบันนี้ยากมากนะ
โหยากมากคือแบงค์เนี่ยส่งสัญญาณแบบนี้มา5
ยากมาก
ปีแล้วซึ่งควรจะแกะรอย
แล้วทีนี้ถ้าลูกค้าเป็นรัฐเขาก็ต้องเลือกรัฐเนี่ย
ใช่
ก็จะเลือกประชาชนไปเที่ยวทวงหนี้เป็นรายๆอยู่ได้ยังไง
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะพาทำลายหลากหลายองค์คาพยพ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับการผลัดกันเกาหลังดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นคำชื่นชมและขอบคุณกันไปกันมาเนี่ย แต่ว่าอย่างที่เราพูด ไม่ว่าบ้านเมืองเราปกครองด้วยใคร อย่างไรก็ตามทุนก็เป็นทุน ทุนไม่เคยเปลี่ยน
ครับ
นะครับทุนก็คือผู้ได้รับผลประโยชน์
ใช่
ว่าจะแบ่งผลประโยชน์ให้กับ รัฐบาลแบบไหน รัฐบาลที่มียศ นำหน้าหรือว่ารัฐบาลที่ไม่มียศนำหน้าแต่ว่า ทุนเดิม
ใช่
แล้วก็จัดสรรผลประโยชน์ตามที่ว่า และบางทีก็นะครับ คือหมายความว่าทุนเขาจะไม่มีความรู้สึกใดๆทางการเมืองนะ ทุนเป็นเรื่องประโยชน์นะครับและก็จะเห็นด้วยกับรัฐบาลที่ให้ประโยชน์มากกว่า
ใช่ ใช่
แต่ว่าก็ไม่เสียหายนะครับถ้าได้อีกรัฐบาลก็จัดการผลประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน
ก็ เราก็มีข่าวว่าทุนเนี่ยสนับสนุนทางการเมืองมาโดยตลอดทุกพรรคอ่ะแล้วก็แบ่งสัดส่วนประเมินว่า พรรคไหนจะมีโอกาสก็ได้เงินสนับสนุนมากหน่อยแต่ว่า รอบนี้เราได้ยินสัญญาณข่าวและก็ข่าวชัดเจนว่ามีดีลโดยมีทุนใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้อง
นะ ให้เนี่ยขี้ข้ามันก็ต่างระดับ คือการเมืองการปกครองก็เป็นขี้ข้าทุนอีกที มันจะหนีออกได้ยังไง เพราะว่า เมื่อเลือกตั้งมันจำเป็นจะต้องใช้ทุน
ใช่
และทุนเนี่ยนะครับทุนก็ต้องลงทุน ลงทุนเขาก็ได้กำไร นะครับกำไรก็ต้องตอบสนองทางผลประโยชน์นะครับในเรื่องโครงการต่างๆของประเทศ มันเป็นสัจธรรมหนีกันไปไม่พ้น
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเลิกคำว่าขี้ข้าเพราะว่านี่ก็ยังมีความชัด ก็ชัดเจนที่สุดนะครับว่าท้ายที่สุดทุนคือผู้ได้รับผลประโยชน์การเมืองก็คือได้รับผลประโยชน์
ใช่
อำนาจกับผลประโยชน์พอมันจัดสรรกันลงตัวนี่ประชาชนเพียงแค่ทางผ่านเอาไว้สำหรับการอธิบายเท่านั้น
ใช่
ว่านะครับบัดนี้ก็ได้ทำเพื่อประชาชนแล้ว
อืม
ประชาชนได้สินค้า10,000นะ จากต้นทุน 35% ผู้ผลิตก็ได้กำไรคนขายก็ได้กำไร นะครับทุกอย่างดูดีกันหมดแต่ความจริงประชาชนก็คือหมายความว่า เหมือนสูบเลือดตัวเองมาแล้วก็มาหมุนจากแขนซ้ายเข้าแขนขวา
ใช่ใช่
ครับ
นะครับแต่ว่ามันมีโรคแทรกซ้อนว่ามันมีดอกเบี้ยแล้วก็ขณะเดียวกันนั้น วิกฤตข้างหน้าที่พี่นกเขาอธิบายนะ ไม่มีใครรู้สถานการณ์ข้างหน้า
แล้วต้องคาดการณ์ต้อง
นะ
ตอบ
มันพอว่าถ้ามีวิกฤตจริงขึ้นมาเนี่ย
อืม
เพราะพอเข้านะครับเข้าข่ายมีความจำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องวิกฤตทำงบประมาณไม่ทัน มันทีนี้มันจะไม่มีของแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเองก็วาดหวังว่า กฤษฎีกานี่นะครับซึ่งภายใน นะครับข่าวก็หลุดกันมามากมาย
อืม
นะครับว่าคือตอบกันเป็นทางภายในกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่านะครับไม่รู้ว่าเล่นแร่แปรธาตุ
อืม
กันอีกหรือเปล่า
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมว่ามันต้องมีทักองค์กรหนึ่งแหละประเทศไทย
ต้องเหลือบ้างนะ
ต้องเหลือบ้างนะครับ ไม่งั้นก็เอาไปเพราะเวลามันดีกันหมดมันก็จัดการดูเหมือนเรียบร้อยหมด
เออเออ
นะครับข้อกฎหมายก็เป็นเรื่องรอง
ครับ
นี่ผมไม่แน่ใจว่า มีข่าวแว่วๆว่าปปชไปยกคดียิ่งลักษณ์หมดเลยเปล่า เห็นวันนี้มีข่าวแวบๆเลยใช่ไหม
เอามี 5 คดีรวด
เออ เนี่ย
นะครับ
เกิดขึ้นได้เห็นไหม
ก็ทุกอย่างดีตามลำดับ <laughs> คือเมื่อทุกฝ่ายดีกันหมดแล้ว
เออ
นะครับพวกเราเนี่ยนะครับก็หลายคนว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยไม่รู้ตัวกันบ้างเนี่ย <laughs> ไม่อ่านข่าวบ้างไงสำนักข่าวอิสระก็มารายงานเนี่ยนะครับ
เออเออ
ครบถ้วนเนี่ยนะครับยกรวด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 
เออ
ไม่ดูเรื่องกกต.ทำงานนะ
เออ
แจกใบแดงแล้วใบแรกให้กับสสสอบตก <laughs> ไม่เข้าใจสัจธรรมของบ้านเมือง
ประเทศไทย
แล้วที่เหลือองค์กรอื่นๆก็รำวงไปรำวงมานะครับดูเสมือนว่าดึงเวลาในการตัดสินอะไรกันไปทั้งหมด
เออ อืม
ในระหว่างทางเขาก็สงสัยว่า ไอ้ข้อกฎหมายมันเล็กมากกว่าการเจรจาผลประโยชน์ทางการเมืองกันทั้งสิ้น นะครับก็ขอให้โชคดี